สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับอ้ายหำแหล้ บ่าวหำแหล้ หรืออาวหำแหล้คือเก่าพี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน แซ่บก่อนไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน แกงหน่อไม้ส้มกับแจ่วพริก โอ้ จวดๆ ข้าวเหนียวมื้อนี้ อาหารอีสานขนาดแท้ครับบาดนี้ แกงหน่อไม้ส้มเคยกินอยู่บ่พี่น้อง กับบักแตง แกงฮ้อนๆ โอ้ ติบข้าวบ่ถึกทางเอาทางนี้ <laughs> ติบข้าวใหญ่ทางกันพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวแซ่บๆ นำกัน คำใหญ่ๆ มันจะคำกันพี่น้อง กับแจ่วพุ่นล่ะ กินกับตำบักแตง กินกับบักแตงสด ปั่นแจ่วหน่อไม้ส้มบัด มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ไม้ส้ม โอ้ คักๆ แกงใส่น่องไก่พี่น้อง ครับ โอ้ คักๆ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเนาะ สุดยอดเลยอะ โอ้ สุดยอด ขนาดไงครับ หยิบหัวยิงไข่ออกจากไหนมาพี่น้อง มันคุยบ่คัก ไม้ส้มเฮ็ดเอาเลยพี่น้อง ไม้ส้มมาแต่สวนแหละ เฮ้ย คุยกินก็ไม้ส้ม โอ้ คักขนาด เอาหยังมาแลกก็บ่ยอม <laughs> คักๆ พี่น้อง แกงน้อไม้ส้มนี่ โอ้ จ้ำแจ่วแล้วมาตุ้ยคุยหน่อไม้ส้ม โอ้ บ่เท่านั้น คักพี่น้องว่า ปานแจ่วหน่อไม้ส้ม <laughs> ไม้ส้มตอนไม้ส้มอุ้ยตัวอยู่ โอ้ย เดี๋ยวมีโอกาสมื้อหน้า อาวหำแหล้สิ <coughs> แจ่วหน่อไม้ส้มสู่กินพี่น้อง แซ่บแซ่บครับ คุยรถตอนมันนี่เป็น โอ้ ขออนุญาตบาดคำพี่น้อง เหี่ยสบเหี่ยปาก คักขนาดพี่น้องนะ พี่น้องมา ต่อ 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 โอ้ สุดยอด อาวหำแหล้นี่ จ้ำแจ่วแบบนี้เป็นแจ่วหน่อไม้ส้ม คักพี่น้องพุ้นนะ โดดก็มี โดดเพียบ เนาะ สดหมูนะ แซ่บคัก จ้ำแจ่วให้นำ เนาะ ลักษณะ อยากแบบคำพี่น้อง มันก็มีบาด แจ่ว คำเอฟๆ มันกัด เนาะ ลองเบิ่งเลยพี่น้อง ฮ้อนๆ ข้าวก็ฮ้อนๆ แกงก็ฮ้อนๆ แจ่วก็เผ็ดๆ บาดเนี่ย เข้ากันไปแล้ว น้ำหน่อไม้ส้ม โอ้ เรียบร้อยพี่น้อง อิ่มแอกแหลก คักคักคัก แจ่วหน่อไม้ส้มเนี่ย แจ่วหน่อไม้ส้มกินกับบักแตง แจ่วอันพริกกระเทียม ใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง แกมกับบักแตงบัดนี้ โอ้ เข้ากันขนาดพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มนี่ โอ้ อาวหำแหล้เอาแจ่วมาคั่วเป็นซ้ำเป็นแจ่วหน่อไม้ส้มครับพี่น้อง โอ้ คักคักคัก พุ้นน่ะ ยังเหลืออยู่ สิเบิ่งก็ตอนสุดท้าย เสียดายมันนะ โอ้ ส้มพอดีพอดีนะ แกงหน่อไม้ส้ม แม่บ้านเพิ่นล้างไว้พอดีพอดี แซ่บหลายพี่น้อง <coughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็อันปลายฝนต้นหนาวแล้วพี่น้องเนาะ ช่วงนี้เนาะ นะ ปลายฝนต้นหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย สู้ๆ เด้อพี่น้อง ช่วงนี้นะ แซ่บขนาดพี่น้อง โอ้ อิ่มแหลกๆ เลย เว้าหยังบ่ออก <laughs> กินได้ก็อิ่มก็กระไรพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง ผู้ใดเข้ามารับชมรับเบิ่งก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้อาวหำแหล้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ เอา ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่างคือเก่าเลยพี่น้อง ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดให้กิน ขอบคุณแม่ครัวเพิ่นเนาะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามารับชม กราบขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณหลายๆ จากใจจริงนี่นะครับ เอา ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง อาวหำแหล้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ